ท่านนายกแพทองธารรู้หรือเปล่าว่าคนใต้บังคับบัญชาของท่านตอนนี้ทำอะไรอยู่ นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องเผชิญ ความจริงแล้วถ้าท่านย้อนไปดูกับเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันมันต้องเริ่มจากความกล้าหาญของรัฐบาลมันต้องเริ่มจากการหาตัวผู้กระทำความผิดในลำดับแรกและนำเงินทั้งหมดมาชดเชยเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรนำมาใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อันนี้สำคัญที่สุดท่านลองไปดู มีรายงานของคณะกรรมาธิการอว ซึ่งทำกันในสภาแห่งนี้ท่านประธาน แล้วก็ นำเสนอในสภาแห่งนี้นำเสนอไปแล้วนะนำเสนอไปแล้วก็ผ่านเสียงของเพื่อนสมาชิกทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล บอกว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญและในรายงานฉบับนี้ยังผ่านเสียงการอภิปรายทั้งสสฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลในวันนั้น มีคนสนับสนุนทั้งสิ้นเพราะมันเป็นเรื่องที่เกิดกับพี่น้องประชาชนมันเป็นความทุกข์ทรมานของพี่น้องประชาชนมันคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการเพราะฉะนั้นลบชื่อพรรคการเมืองออกลบฝ่ายค้านลบฝ่ายรัฐบาลออกสภาแห่งนี้จึงผ่านรายงานบอกว่าต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่สุดท้าย ฝ่ายนิติบัญญัติก็ทำได้เพียงเท่านี้ในการส่งรายงานไปแต่ท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรเขาไม่ได้เอารายงานฉบับนี้ไปบรรจุเข้าสู่การพิจารณาของครม.ด้วย นี่คือสิ่งที่ผมเป็นเดือดเป็นร้อน เพราะรายงานฉบับนี้เขียนไว้ทั้งหมดครับ ว่ามีการพบ หลักฐานชิ้นสำคัญในการขออนุญาตนำเข้าปลาหมอคางดำมาในราชอาณาจักรไทยเพียงรายเดียวนั่นคือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ นี่คือหลักฐาน ที่ระบุการขออนุญาตนำเข้า ที่ชัดเจน หน่วยงานภาครัฐเป็นคนอนุญาตคนขออนุญาตเป็นบริษัทเอกชน แต่สุดท้ายรายงานฉบับนี้กลับเงียบหายเข้ากลีบเมฆ ผมไม่รู้ท่านนายกได้เห็นหรือยัง
หนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบยกมาอภิปรายไม่ไว้วางใจ นั่นก็คือปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำนะคะดิฉันมีโอกาสพูดคุยกับทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ยืนยันนะคะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้กำลังเข้ามาแก้ปัญหานะคะโดยกระทรวงเกษตรค่ะขณะเดียวกันยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาช่วงที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรีเนี่ยค่ะก็มองว่าได้มีการเชิญฝ่ายค้านนะคะเข้ามาร่วมแก้ปัญหาด้วยกันด้วยแล้วเช่นเดียวกันขณะเดียวกันก็มองว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นจุดอ่อนนะคะกับการถูกหยิบยกมาอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ค่ะ
ปลาหมอสีคางดำเนี่ย ถ้าพวกเราพี่น้องสื่อมวลชนจำได้เนี่ยนะครับ แต่ยุคที่ผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ผมจะเป็นผู้ที่จุดประกายเรื่องนี้นะครับว่ามันต้องมันต้องแก้ไข อย่างเอาจริงเอาจัง และผมก็เป็นคนที่เชิญเป็นผู้ที่เชิญน้องๆไม่ว่าพรรคใดก็ตามมาร่วมกันแก้ปัญหาปลาหมอสีคางดำนะครับ ถามว่าณเวลานี้กระทรวงเกษตรทำอะไรนะครับล่าสุดผมเพิ่งได้รับหนังสือจากท่านรัฐมนตรีว่าการ นะครับเชิญผมกับอรรถกร เข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานะครับปลาหมอสีคางดำที่มันระบาดถามว่ามาก เหมือนยุคที่ผมเป็นว่าการไหมไม่มากอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันมีบางจุดที่ต้องแก้เราก็ต้องแก้บางครั้งเราจับแล้วเนี่ย เรารีบระบายมันทำให้เน่าบ้างบางท่านเอาไปแล้วก็ไปปล่อยให้มันมันแพร่พันธุ์บ้างตอนนี้มาตรการที่จะทำใหม่เนี่ยนะครับที่เราคุยกันเนี่ย เราจะซื้อนะครับโดยการยางก็ดีหรือกรมประมงก็ดีแล้วจับแช่แข็งก่อน ยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ไข่มันตายก่อนแล้วถึงจะเอาไปทำอย่างอื่น ในเรื่องของปลาหมอสีคางดำไม่มีใครรู้ดีเท่าผมสองคนเพราะเราทำมาแต่แรก เขาก็เลยอยากจะเชิญเรา นะครับในฐานะเป็นเป็นผู้รู้เข้าเป็นคณะทำงานในการขับเคลื่อน นะครับก็เราได้คุยกันเบื้องต้นแล้วว่าเราจะทำยังไง ที่ผ่านมาเราต้องถอด ถอดบทเรียนจากสิ่งที่เราลองผิดลองถูกในเรื่องปลาหมอสีคางดำนะครับว่าเราปฏิบัติการอะไรก็ตามทำไมมันไม่หมดสักที นะครับการเรื่องการที่จะเอาโครโมโซมพันธุ์ใหม่เข้าไปผสมแล้วให้มันเป็นหมันเราก็ทำต่อแต่สิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยคือที่ผ่านมาเราจับแล้วเนี่ย เรารีบเอาไปกระจายกระจายซึ่งมันไม่ทันและประเด็นสำคัญไข่มันยังอยู่ที่มันอมเนี่ยตัวผู้อมอยู่เนี่ยมันยังไปขยายพันธุ์ได้ต่อ ฉะนั้นสิ่งแรกที่คุยกันนะครับโดยเฉพาะผมคุยกับนายกสมาคมปลาป่น แล้วก็ห้องเย็นในสมาคมห้องเย็นต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องฟรีซสักยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วไข่มันก็จะหมดสภาพ หลังจากนั้นการยางจะเอาไปทำปุ๋ยทำจุลินทรีย์อะไรก็ไปพอดอจะไปทำก็ไป